สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์มีความยินดีที่จะมาทำไพ่ pick a card นะคะซึ่งห่างหายไป ก็ ขาดช่วงบ้างนะคะอาจารย์ก็ต้องขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมที่แบบว่า งานจะเยอะนิดหนึ่งช่วงนี้เพราะ อาจารย์จะพูดอยู่เสมอเนาะว่าอาจารย์ไปทำงานด้านเกษตรควบคู่กับงานดูดวงแต่อาจารย์จะไม่ทิ้งการดูดวงเพราะว่าอาจารย์ชอบทั้งสองอาชีพนั่นแหละค่ะอาชีพเกษตรก็เป็นอาชีพที่อยู่ในหัวใจเพราะเราก็เป็นคนต่างจังหวัดเราก็จะชอบพวก เขาเรียกว่าต้นไม้เนี่ยต้นไม้สายธารแม่น้ำเป็นสิ่งที่ชอบมากๆอายุมากแล้วแต่ได้กลับ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็เป็นความสุข นะคะแต่อาชีพหมอดูก็เป็นความสุขของอาจารย์เหมือนกันว่าทำมา10กว่าปีแล้ว14 15 ปีได้แล้วมั้งในตอนนี้นะคะค่ะอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะหัวข้อวันนี้นะคะ หัวข้อว่า เขายังรัก และต้องการเราอยู่ไหม นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็เพ่งเลยที่กองไพ่จะเลือกกองไหนนะคะชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ซึ่งอาจารย์เลือกไว้แล้วนะ ท่านก็เลือกต่อได้เลยว่าท่านเลือกกองไหนนะคะกองไหนที่มันดึงดูด ความรู้สึกเรามากที่สุดนั่นแหละค่ะพลังงานมันจะตรงกันนะคะ เขาคนนั้นนะคะ ยังรักและต้องการเราไหม นิ่งๆ1วินาทีเลือกเลยค่ะ โอเคนะคะอาจารย์คิดว่าท่านเลือกได้แล้วอาจารย์จะเลื่อนชุดที่ยังไม่ทำการพยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ เราจะทำการพยากรณ์ชุดที่1ก่อน อาจารย์เปิดให้หมดเลย นะคะเดี๋ยวเหลือไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ สำหรับท่านที่เลือกชุดที่1นะคะหน้าไพ่นะคะ เขายังรักและต้องการเราไหมนะคะก็คือเราถามความรู้สึกเขาแหละนะคะหรือความรู้สึกของเราด้วยแหละในนี้ก็ผสมผสานกันอยู่นะคะว่าตัวตนเขาได้พลังงานใบแรกเป็นไพ่เดทไพ่เดอะฟูลนะคะก็แสดงว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาคนที่เลือกกองที่หนึ่ง จบความสัมพันธ์ไปนานแล้วด้วย6ดาบเห็นไหมคะ จบความสัมพันธ์ไปนานแล้วแต่ใจยังไม่จบค่ะ นะคะเขายังต้องการนะคะเขายังรักนะ Lover 1เหรียญเห็นไหมคะ6เหรียญอีกต่างหากไพ่นี้คือการ return หมายเลข6ขึ้น3ใบเลยนะคะ6ดาบขึ้น2ใบแล้วก็6เหรียญเพราะฉะนั้นหมายเลข6อาจารย์จะพูดเสมอว่า คือ ความต้องการที่จะ return และการปรับความเข้าใจ ต่อให้จะจบไปแล้วแต่ใจยังไม่จบ อยากง้ออยากกลับมาเหมือนกันนะคะ1เหรียญคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ6ดาบกับ6เหรียญอยากกลับมาขอคืนดีจากอยากปรับความเข้าใจและเวอร์ยังรักและต้องการนะคะอยากกอดเนี่ยไพ่กอดนะคะอยากกอดอยากทนุถนอมอยากกลับมารักเขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาเสียคุณไปเนี่ย การเลิกกันเนี่ย การยุติความสัมพันธ์10ดาบมันเจ็บปวดขนาดไหนเนี่ยดาบเสียบทะลุหลังเลยความอาจจะเข้าใจผิดกันก็ได้อาจจะหวาดระแวงกันเรื่องมือที่3นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็จบความสัมพันธ์ไป พอจบไปจริงๆแล้วเรากลับมานั่งพิจารณาเนี่ยเขาอะ ทั้งเขาและคุณก็ได้ ไพ่พระสังฆราช The High Priest The Hierophant นะคะแต่นี้เขาจะเขียน The High Priest คือไพ่ The High Priestess กับ The Hierophant ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับนักบวช เพียงแต่หมายเลข5นักบวชชาย นะคะก็หมายเลข2นะคะพิเศษนักบวชหญิงเพราะฉะนั้นความหมายเนี่ยมันคือการ กลับมามีสติกลับมาไต่ตองกลับมาย้อนดูอดีตของตัวเองนะที่จบลงไปเนี่ย6ดาบ2ใบเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะสาเหตุที่จบเพราะอะไร นะคะ อาจารย์มองเป็นความเข้าใจผิด ความหวาดระแวงกันเนี่ย Lover นะคะก็จบแบบไม่ได้เคลียร์แบบให้มัน ชัดเจนนั่นแหละค่ะจบไปแล้วใจก็ รู้สึกเศร้าและเสียใจและคิดถึง เขาคิดถึงท่านที่เลือกกองที่หนึ่งอย่างมากเลยตอนนี้นะคะ6เหรียญอยาก ส่งข่าวอยากปรับความเข้าใจนะคะก็รอได้นะอาจารย์มอง1เหรียญเร็วๆนี้แหละจะต้องมีการติดต่อกลับมา การกลับมาขอคืนดีกันเพราะเขายังรักและต้องการ Lover ขึ้นชัดเจนกับสี่เหรียญ Lover สี่เหรียญคือต้องการ กอดต้องการความรักนะคะต้องการให้ความอบอุ่นกับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งอยากมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นเด่นชัดมากนะคะขอไพ่คำแนะนำไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปก็บอกว่านะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นการก่ออิฐก็คือการเริ่มต้นกันใหม่แต่เป็นการเริ่มต้นแบบ ระมัดระวังการเริ่มต้นแบบ ค่อยเป็นค่อยไปและบนพื้นฐานแห่งความ แข็งแรงเหมือนการก่อสร้างบ้านเนี่ย นะคะเราก็ต้องค่อยๆทำแล้วก็ต้องสร้างรากฐานของบ้าน นะให้มันแข็งแรงถ้า สร้างไม่แข็งแรงมันก็พังเมื่อเกิดพายุใช่ไหมคะ ความรักก็เหมือนกันล่ะค่ะต้องสร้างบนความเข้าใจ บนความ แข็งแรงของหัวใจทั้งสองฝ่ายนะคะคุณจะได้เจอกันค่ะ ไพ่นัดเจอกันไม่ว่าเขาอาจจะอยู่ทางไกลไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละประเทศก็จะได้เดินทางมาเจอกัน นะไพ่บอกว่า getting to know each other as you reveal your innermost self to each other your bond deepen ไพ่บอกว่าให้เรียนรู้ให้ทำความเข้าใจในส่วนลึกๆที่พวกคุณไม่ได้เปิดเผยให้กันและกันรู้อ่ะมันจะมีนะคนเราบางทีต่อให้คบหากันมานานก็เถอะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้บอกอ่ะ นะอย่าเก็บงำไว้อ่ะบอกไปเลยให้เขารู้เลยว่าเรารักหรือเขารักต่างคนต่างรักกันต้องเปิดความในใจต้องเปิดในสิ่งที่มันอยู่ deepen คือมันอยู่ในส่วนลึกอ่ะนะคะแล้วไพ่ยังบอกว่า make the effort great love is worth taking the step you guide to take ก็เหมือนกับว่า ต้องมีความเพียรพยายามมา ถึงจะประสบความสำเร็จในความรักนั่นเองนะคะถ้าเรารักกันจริงก็นั่นแหละค่ะค่อยๆขยับไปทีละก้าวสเต็ป ตอนนี้ พอจบไปก็อาจจะ ง้อยากนิดนึง คุณคนนั้นเขาอาจจะเล่นตัวอยู่ก็ได้แต่เราไม่ละความพยายามนะคะ อาจารย์พูดถึงอีกฝ่ายนะถ้าหรือแต่ละคนก็ได้ถ้าเราและเขาไม่ละความพยายามอาจารย์ใช้คำพูดนี้ดีกว่าในการที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันอย่าเกี่ยงกัน บางทีคิดถึงแต่ไม่กล้าง้ออย่างเงี้ยนะใครที่คิดถึงกันนะคะง้อกันก่อนก็ได้ถ้าเขายังไม่กล้าง้อเราคุยก่อนยังไงก็ได้คุยยังไงก็กลับมาเหมือนเดิมสำหรับกองที่หนึ่งนะ แต่ถึงคุณไม่ง้ออาจารย์ก็ว่าเขาจะต้องง้อคุณแน่นอน นะคะเพราะเขายังรักและต้องการ ท่านผู้ชมเลือกกองที่หนึ่งนั่นเองโอเคเรามาต่อด้วยกองที่สองนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ มีไพ่เดอะมูน ไพ่พระสังฆราช 6 เหรียญ The Moon The Moon 2 ใบเลยนะคะ 7 ถ้วย 5 ไม้เท้า 2 ถ้วย The Fool Strength 6 ไม้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เลือกกองที่2นะไพ่ The Moon ขึ้นมาแน่นอนแหละเขาคนนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ก็ได้นะทุกทรมานน้ำตาท่วมใจอยู่ก็ได้เห็นไหมพระจันทร์ร้องไห้นะเศร้ามากแล้วขึ้น2ใบด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชก็คือการกลับมาใคร่ครวญกลับมาทบทวนเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมาว่าการทะเลาะเบาะแว้งห้าไม้เท้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยแบบ มาจุดถึงขั้นแบบแยกทางกันน่ะ The Fool ทั้งที่ยังรักเห็นไหมฮะไพ่2ถ้วยขึ้นมา เขารักท่านผู้ชมแน่นอนแต่มันจบแบบไม่เข้าใจกันนะอาจารย์มองนะ จบแบบอาจจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คือบุคคลที่อยู่รอบข้างว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้ เพื่อน ที่เป็นปัจจัยหรือ ญาติพี่น้องอาจจะไม่ลงรอยกันกับคนรัก อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาก็ไปเชื่อหูเบาเชื่อคนอื่นด้วยนะ ไพ่เดอะมูนมีคนคอยเสี้ยมคอยอะไรเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ คนถือดาบอยู่มีคนคอยเสี้ยมคอยพูดแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันแตกร้าวนะ มันจบลงไปแล้วตอนนี้ก็เริ่มมา ใคร่ครวญนะ6 เหรียญอุ้ย เขาก็ดีสำหรับเราแล้วนี่นาคนนั้นก็จะคิดแล้วว่าคุณน่ะดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลเขา เวลาเขาลำบากก็ได้นะคะไพ่เดอะมูนคุณก็ช่วย support ดูแลเขาหรือต่างคนต่างช่วยกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น7ถ้วย ก็แปลว่าคุณยังอยู่ในความคิดความรู้สึกในความฝันของเขาในจินตนาการ ในมโนใน เขาเรียกว่าในความรู้สึกในสมองอ่ะคุณ เหมือนคลื่น ที่ไปรบกวนความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลาด้วย นะคะเพราะฉะนั้นความรัก ที่ยังมีต่อคุณเนี่ย มันจะต้องมีการเริ่มกันใหม่ได้ The Fool ต่อให้มันจบกันไปมันก็จะมีการกลับมานะคะเพราะอะไร6ไม้อยู่ไพ่ใบสุดท้ายขี่ม้าหันหน้ากลับมาแล้ว6ไม้กับ Strength เห็นไหมภาพหญิงกับชาย ไม่ว่าจะเป็นภาพความรักชายกับชายหญิงกับหญิงหญิงกับชายชายกับหญิงได้หมด นะคะเพศที่3ก็ดูได้เนาะความรักนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าชุดนี้ ยังไงเขาก็รักยังไงเขาก็ยังต้องการอยู่มันเป็นสิ่งที่ เข้าใจกันผิดแค่นั้นเองในสิ่งที่ผ่านมาจะต้องมีการปรับความเข้าใจกัน มีการเริ่มต้น นะคะดูไพ่สเตนเป็นภาพผู้หญิงกับสิงโตบอกเลยว่าช่วงที่พวกคุณรักกันพวกคุณก็มีความสุขมากๆไง นะคะต่อให้จะเกิดปัญหานะ ในที่สุดความรักความสัมพันธ์ คนที่เป็นคู่กัน สักวันก็ต้องกลับมาต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ จะกี่วันจะกี่เดือนจะกี่ปี ก็ไม่สายเกินไปที่จะกลับมาเริ่มต้นและรักกันใหม่นะคะดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่แนะนำว่ายังไง นี่ไงคะชัยชนะและความสำเร็จ เห็นไหมรีเทิร์นเกี่ยวก้อยชูถ้วย กลับมาเถอะค่ะนะคะทุกคนแหละ ที่ดูคลิปนี้อยู่คนที่เลือกชุดที่สองคุณและเขามีเป้าหมายร่วมกันได้ คือประคับประคองความรัก นะฮะไปถึงฝั่งฝันปรับความเข้าใจกันนะคะ นะคะ playfulness ก็หมายถึงการแสดงความน่ารักนะคะเร็วๆนี้เขาจะกลับมา very soon clearly decide what you want so that it's come to you now นะคะตัดสินใจนะคะในสิ่งที่ ต้องการคุณและเขารู้ความต้องการของตัวเองแล้ว very soon เร็วๆนี้เองนะคะจะกลับมาแล้วอย่าลืม playfulness นะคะ ให้แสดงความน่ารักความเป็นตัวของตัวคุณเองออกมาที่สุดนั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาชอบความน่ารักของคุณมากเลยค่ะ โอเคนะคะ อาจารย์จะต่อด้วยชุดที่3ค่ะ ชุดที่3ค่ะเป็น The Emperor ก้าวไม้เท้า เด็กถือถ้วย Empress 2ไม้10ไม้10เหรียญ The Moon Lover แล้วก็8ไม้เท้าค่ะ จริงแล้วชุดนี้เราเห็น Empress กับ Emperor ขึ้นมาเนี่ยก็พอจะมองรู้นะ ว่าคุณกับเขาเหมือนเป็นคู่กัน เพราะตามตำนานไพ่นะ Emperor คือเทพเจ้าซูส Empress คือเทพีดีบีเตอร์ ไพ่สองใบเขาเป็นสามีภรรยากันตามตำนาน นะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มองเนี่ยคุณกับเขาน่าจะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคู่กันมีความผูกพันกันมานานบางคนก็เป็นครอบครัวกันแล้ว ก็ได้บางคนก็มีลูกด้วยกันก็มี นะคะแต่ปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเพราะอีกฝ่ายเนี่ยโดยเฉพาะตัวเขาอะ Emperor นะคะเก้าไม้นะเขาได้กระทำผิด ต่อใจคุณการนอกใจอะค่ะ The Moon Lover การมีมือที่สาม ทำให้ความรักต้องแยกทางเนี่ยเห็นไหมฮะทาง ไม่ใช่ทางสามแพร่งอันนี้ทางสองแพร่ง เส้นทางรักที่มีทางเลือกเนี่ยมันแยกออกจากกันนะคะ มันแยกออกจากกันชั่วคราวแต่อาจารย์มองว่ามันสามารถที่จะ มาประกบกันได้นะทางที่แยกไปมันต้องมีช่องทางหนึ่งที่มัน รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนี่ไง10ไม้คือความผูกพันนะคะ10เหรียญความอบอุ่นแฟมิลี่ครอบครัวที่สมบูรณ์ก็ได้หรือถ้าใครเป็นแค่ความรักกันก็อาจจะเคยมีเป้าหมายจะแต่งงานมีลูกสร้างอนาคต ร่วมกันแต่แล้วมันพังทลายเพราะอีกคนน่ะ นะคะ จิตใจไม่เข้มแข็งพอไปเจอสิ่งเร้าใหม่ๆ lover ในที่ทำงาน8ไม้ไปหลงไหลได้ปลื้มอยู่ ชั่วครั้งหนึ่งแหละก็เลยทำให้เกิดการแตกแยก เส้นทางรักมันเลยถูกแบ่งนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นน่ะ แต่มองว่ากลับมาได้นะเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่า คุณกับเขาจะเลิกกันขาดนะคะอาจารย์เลยมองว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะในตำแหน่งใจเป็น Empress นะถ้าเขาเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูเขาก็มองว่า เขาเคยฝันเคยคิดสร้างอนาคตร่วมกับคุณเคยรักคุณมากๆหรือถ้า คุณเป็นผู้ชายคุณมาดูคุณก็มองเลยว่าผู้หญิงคนนี้เห็นว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเขาพึงพอใจคุณมากคุณให้เกียรติเขาทุกอย่างเนี่ยมองมุมกลับได้เลยค่ะเคยสร้างฝันอนาคตร่วมกันว่าจะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีความรัก ประคับประคองความรัก เติมเต็มความรักให้กันนั่นคือสิ่งที่พวกคุณเคยมีมาแต่ณตอนนี้มันเป็นประเด็นอยู่นะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่รูปองค์ <coughs> ขอโทษค่ะขอประทานโทษเสียงจานหายเนาะ ไพ่องค์พระพุทธรูปนะกำลังเหมือนองค์ มีพระกำลังห่มผ้าพระประธานให้พระประธานก็ได้ เป็นไพ่ เหมือนโรงรับจำนำเนาะ เป็นไพ่ พิธีมั่นหมายแต่งงานพิธี จะแต่งงานกันนะคะแล้วก็เป็นไพ่เป้าหมายอาจารย์จะ ดูคำแนะนำอย่างนี้นะคะว่าอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นปัญหาเนาะ ไม่ใช่แปลปัญหาการเงินเสมอไปปัญหาความรักของพวกคุณนี่แหละไพ่พระคือนิ่งไม่ได้มี เขาเรียกว่า passion ที่หลงไหลกันเหมือนเดิมที่นี้มันต้องมาสร้างกันใหม่ หรือว่าอาจจะเงื่อนไขในเรื่องของปัญหาในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงก็ได้นะถ้าแปลไปแล้วจะเป็นประเด็น หรืออีกมุมหนึ่งอาจารย์ว่า พอไพ่คำแนะนำขึ้นอย่างเงี้ยไพ่ข้างบนอาจจะแปลว่าคนคนนั้น เขาอาจจะรอเวลาเพื่อจะสร้างฐานะให้ตัวเองมีความพร้อมมากกว่านี้ นะคะเขาก็เลยเหมือน นิ่งๆการติดต่อคุณเพราะเขา อาจจะคิดว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณช่วงนี้เขายังไม่มั่นคงพอเขาอาจจะไปสร้างความมั่นคงอยู่และตอนนี้เขาน่าจะดีขึ้นแล้วอาจารย์มองนะเขาจะกลับมาค่ะ จะกลับมาบอกว่าเขาพร้อมเขาได้สร้างตัวเองได้มั่นคงแล้วก็ได้ หรือถ้าทะเลาะกันหรือปัญหาเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ของอีกฝ่ายผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายมาเป็นประเด็นปัญหาได้10เหรียญเป็นสถาบันครอบครัวเข้ามาวุ่นวาย ในช้อยในการเป็นคนรักเนี่ยนะคู่รักที่จะสร้างอนาคตร่วมกันเนี่ยมีปัญหาผู้ใหญ่ก็ได้ แต่แล้วปัญหานั้นอาจารย์มอง มันกำลังจะคลี่คลายนะ ด้วยความมุ่งมั่นของคนคนนี้แหละเขาจะพิสูจน์ความสามารถความจริงใจที่เขามีต่อคุณโทษทีค่ะให้ผู้ใหญ่ยอมรับได้นั่นคือประเด็นหนึ่งที่อาจารย์มองเห็นนะ คุณรอได้เลยค่ะเขาสร้างได้เขาทำได้นะคะเป้าหมายการแต่งงานที่พวกคุณเคยสร้างเคยฝันร่วมกันมันจะเกิดขึ้นได้ wedding การมั่นหมายแต่งงาน you deserve love you are lovable ก็หมายถึงคุณนะเป็นคนน่ารักเป็นคนที่เขาเลือกแล้วคุณคือเป้าหมายของเขารูปยิงธนู นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มอง เขายังรักและต้องการท่านผู้ชมที่เลือกกองที่3อีกอย่างแน่นอนต่อให้มันมีอุปสรรคปัญหาอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคค่อยๆแก้กันนะคะแล้วจะผ่านไปได้ค่ะ ต่อไปชุดสุดท้ายชุดที่4ค่ะ9ถ้วย ราชา ไม้เท้า4ดาบ1ไม้ The Hermit ทำร้าน ราชาถ้วย ทำร้าน2ใบเลยนะคะ Justice 9ดาบ อาจารย์เปิดไพ่คำแนะนำไปเลยนะคะ รู้สึกชุดนี้ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงนะคะ อาจารย์มอง9ถ้วยกับราชาไม้2ใบเนี่ยพวกคุณเหมือนเหมาะสมกันอยู่เหมือนกันแหละนะคะ9ถ้วย ก็มีเสน่ห์มีความน่ารักราชาไม้ถ้าเป็นหญิงเนาะแต่ถ้าเป็นชายราชาไม้ก็สง่างาม มีความรับผิดชอบในการงานดีเก่งการเก่งงาน นะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีประเด็นนะ4ดาบมันจบลงไป อาจจะเป็นเพราะเรื่องของ การที่จะห่างกันก็ได้นะไพ่ The Hermit เขาคนนั้นได้ย้ายไปทำงานที่ใหม่ที่ห่างไกลกับคุณก็ได้นะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นงานใหม่ The Hermit อาจจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศที่มันเป็นระยะทางที่ห่างคุณ ความสัมพันธ์สี่ดาบมันก็เลยนิ่ง การหยุดชะงักของความสัมพันธ์นะคะ จนทำให้ ตัวคุณเข้าใจว่าถูกเทราชาถ้วยกับ Temperance จริงแล้ว Temperance อีกใบเนี่ยมันเป็นการประสานเลยนะไพ่ใบนี้นะคะไพ่นี้อาจจะแปลว่าถูกเทได้เพราะมันเป็นภาพเทน้ำแต่ไพ่ใบนี้ เป็นการเติมเต็มได้ถ้วยอีกใบมีรูปดวงไฟถ้วยอีกใบเป็นน้ำถ้าความร้อนมากไฟไปดับให้เย็นลงได้การเชื่อมโยงทำให้เกิดการสมดุลได้ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเขาคนนี้ ตอนนี้เขาอยากกลับมาแล้วเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะแต่คุณเหมือนคิดและตัดสินใจไปแล้วแหละว่า เขาอาจจะไม่ต้องการเรามีคนอื่นไปแล้วมั้งอะไรประมาณนี้ไม่งั้นคงไม่เงียบขนาดนี้ทั้งจริงๆแล้วทั้งใจคุณและเขาอ่ะอาจารย์มองไพ่เก้าดาบอ่ะ ยังคิดถึงกันเพราะไพ่นี้เป็นรูปคนนอนเอามือก่ายหน้าผากอยู่เนี่ยคิดมากอยู่เหมือนกันน่ะนะคะ Justice อยู่ที่การตัดสินใจแล้วล่ะตอนเนี้ยนะคะว่าจะกลับมาหรือไม่กลับแต่มองแล้วไพ่ใบนี้ไงเป็นตัวตอบว่าจะกลับมาเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่อาจจะรออยู่ก็ได้นะคะรอเขาอยู่ก็ได้รอเขา การปรับความเข้าใจการรอคอยที่เก้าถ้วยได้ด้วยนะคะเพราะไพ่เป็นไพ่นั่งที่ลักษณะของการคิดถึงอ่ะไพ่ความรักนะคะเพราะฉะนั้นการปรับความเข้าใจจะมีเกิดขึ้นได้ ต่อให้มันจะเหมือนยากเหลือเกินเพราะว่ามันเป็นเก้าดาบกับเก้าถ้วย ยิ่งสองใบมันจะหมายถึงพ่อไม้แม่ไม้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเลิกกันแล้วอ่ะ นะถ้าใครที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันก็เหมือนกับอยู่ๆหายไปแบบไม่มีร่องรอยไม่ได้ข่าวอะไรไม่ส่งข่าวไม่อะไรจนคุณคิดว่า มันคงไม่มีโอกาสแล้วมั้งเขาคง ไม่ต้องการเราแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หนักจริงๆนะไพ่อ่ะมาดูตรงนี้นะคะอาจารย์มองไพ่นี่คือการสูญเสียก็นั่นแหละค่ะเก้าดาบกับเก้าถ้วยมันคือการเลิกกันน่ะ หรือบางคนก็อาจจะเลิกกันก็ได้นะเลิกกันด้วยปัจจัยหลายอย่าง ในเหตุและผลแต่แล้วตอนเนี้ย นะคะเหมือนคิดถึงมากงูรัด งูรัดเกี่ยวกวัด รัดลึงอยู่เนี่ยมันคือความโหยหาความเสน่หา ในตัวตนของคุณน่ะเขายังคิดถึงอ่ะ นะคะต่อให้ มีช่วงหนึ่งอาจจะ ความรักมันน้อยลงเนาะอันนี้มันเหมือนหมด passion ก็ได้ unrequited love there not enough attraction or chemistry to keep this relationship going มันเหมือนจะแปลว่าความสัมพันธ์น่ะนะคะ อ๋อมันซ้อนกันอยู่โอ้ โอเคถ่าย3ใบเลยอาจารย์ไม่รู้ว่ามันซ้อน เหมือนคิดว่าความสัมพันธ์ มันไม่มี passion มันหมดรักอ่ะ unrequited love อีกฝ่ายก็พยายามงอนง้อเห็นไหมคะคนนี้ก็ผู้หญิงคนนี้หันกลับมามอง อีกฝ่ายก็ล้างไว้อ่ะดึงมือไว้อ่ะนะคะแต่นั่นแหละค่ะไพ่มันเหมือนหมด passion กันมีช่วงหนึ่งแหละมีปัญหาก็เลย อาจจะอีกฝ่ายก็จู้จี้จุกจิกกวนใจเซาซีก็ได้เซาซีหรือฝ่ายตัวท่านที่เลือกกองที่4นี่แหละจุกจิกกับเขาไหมหวาดระแวงถามเขาจน เขาเกิดความเบื่อหน่าย The Hermit ก็เลยเหมือนถอยฉากออกไปทั้งที่ตอนแรกก็คิดแล้วว่า น่าจะไปกันได้ แต่พอมาตกผลึกความคิดในความจู้จี้จุกจิกวุ่นวายของเราก็ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาถอยเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถอยไปจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พอเสียคุณไปจริงๆพอจบจริงๆอ่ะ พอมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในช่วงหนึ่งอย่างเงี้ย Unrequited Love กับ The Hermit แต่ณตอนนี้ passion นั้นมันกำลังกลับมาความรู้สึกดึงดูด ความรู้สึกดึงดูดเห็นไหมคะ มันต้องมีช่วงหนึ่งที่คิดถึง moment นั้นน่ะ เห็นไหมภาพผู้ชายกำลัง จุมพิตผู้หญิงที่ ภาพมันค่อนข้างจะเร่าร้อนเหมือนกันนะ <laughs> มันดูเซ็กซี่นะก็แล้วกันแหละสองชุดนี้นะอาจารย์มองว่ามันเซ็กซี่นะ past life relationship นะ you have known each other before คือคุณมีความรู้สึกคุณกับเขาขาดกันไม่ได้หรอกมันเวลาอยู่ใกล้กันจริงๆอ่ะมันจะมีเหมือน spark กันอ่ะนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเป็นคู่กันแหละต้องเคยรู้จักกันแต่ชาติปางก่อนก็ได้ Trust this situation is calling for you to have faith คือมันเหมือนกับให้เชื่อใจกันสิความจริงใจเชื่อใจกันเนี่ยไพ่เขาจะบอกนะอย่าไปหวาดระแวงอย่าไปคิดมากคิดโน่นคิดนี่อะไรก็ตามที่ไม่ได้ ฟังด้วยหูเห็นด้วยตา พิสูจน์ก่อนอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ฟัง ถ้าไม่ได้ฟังด้วยหูตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่เขาจะบอกมันจะเป็นปัญหาชนวนทำให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นได้ นะคะถ้า ดวงคุณตรงกับที่อาจารย์บรรยายไปก็หวังว่าจะเอาไปเป็นไกด์ไลน์ ในการหนักแน่นหนักแน่นนะ justice จู้จี้แต่ก็มีความหนักแน่นคือหนักแน่นอย่าหูเบานั่นเอง นะคะไถ่ถามกัน ให้เขาอธิบายความรู้สึกที่แท้จริงปัญหาที่แท้จริงแล้วค่อยตัดสินกันนะคะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมจะปรับความเข้าใจกันได้และกลับมารักกันใหม่เพราะลึกๆยังรัก เห็นไหมคะยังรักยังต้องการเขายังรักยังต้องการ แต่อาจจะแค่ต้องจูนเข้าหากันปรับในจุดด้อยแค่นั้นเองนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถ้าถูกใจขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ